สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Tai Yo ทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดแคมเหรอ ตลาดมืด
ตลาดแคมของ มา กิน กิน
แคมของ
ซิมดู มะนาวเลือกแล้วนี่ อันนี้ เนี่ย หนวดเธอ
คุณน่ะหนวดเธอว่าซั่น เฮาเล็ง เฮาเล็งหนวด
เอาไป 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 เนาะ เป็นจังได๋ เป็นจังได๋ แซ่บบ่ แซ่บ อันนี้หา ตัวนี้หาประมาณ 100 ตัวนี้หาประมาณ 100 มันนุ่มเนาะ
แม่ มันนุ่ม
แล้วปกติหา ถ้าเฮาซื้อบ่อนใดที่มันถืกไฟมันสิแข็งเนาะ ไข่ ไข่ เป็นจังได๋ เข้าอ่ะ
แต่อยู่เนี่ยที่ว่า
เป็นหยัง
เขาเจ้าบ่เข้าใจอะนะ ที่เพิ่นมาหาที่มันเป็นเหลืองๆ หั้นนะ คือไทยหั้นนะ มันสีขาวแบบนี้เลย สังเกต
เอ้า ของไทยปลาหมึกอันนี้ก็บ่ได้ใส่ได้ล่ะ ปลาหมึกอันนี้บ่ค่อยได้ใส่ได้ล่ะ
ใส่
หรอ
เหลืองไง เหลือง
น้ำจิ้มมันก็เป็นเอกลักษณ์เนาะ มันมีกระชายป่ะนี่เนาะ กระชายแล้วก็ขิง เป็นไงมะนาว หิวข้าวนะครับ ย่างทั่วแหละ มันก็มีแต่ย่างเนาะ เมนูย่าง มันบ่มีอาหารตามสั่งแบบบ้านเฮา มันยังบ่หลากหลายถือว่านะ แต่ที่มันหลากหลายก็คือลูกชิ้นนั่นแหละ หลายขนาดลูกชิ้น
กับกุ้งเต้น
กับอันนั้น ก้อยเนาะ ก้อยกุ้งเต้น ไปอยู่ไสก็กินแต่ปลาหมึกครับ ที่อย่างบอกกับเมนูนี่แหละ ไข่อยู่เนาะ แซ่บบ่ เบิ่งไข่มัน โอ้ย ไข่ยั่วๆ จ้า ครับ ครับ โอเค ทุกคน กินข้าวแลงกันครับ เดี๋ยวจะไปย่างหากินข้าวแลงต่อ ทางใน ประมาณ 100 เมตรอะครับ ย่างไปสุดผม แต่แนวกินค่อนข้างที่จะซ้ำกัน ยังบ่หลากหลายเนาะ มีแต่ย่าง ย่างเป็นจุดๆๆ เนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะ ข้าวแลงเฮาเลยนี่ เดี๋ยวจะไปหาเลาะกินอย่างอื่นนะครับ อันนี้ 65,000 Kip นะครับ ประมาณ 100 ประมาณเกือบ 100 ประมาณ 100 นะครับ ถ้าเป็นเงินไทย โอเค ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย